If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีสล็อตกันอีกเช่นเคยเลยนะครับวันนี้ ก็มาเลยครับกับเกมเดิม <laughs> แม่งรอบที่แล้วเกลือจัดประหลัดบอกนะครับผมก็อยู่ในรอบเดิมเลยนะครับจากคลิปที่แล้ว 23 ถึงตี 1นะท่านผู้ชม ก็อยู่ในช่องไหนสักช่องหนึ่งจำ <laughs> ช่องไหนสักช่องหนึ่งนะผมก็ไปติดตามทั้ง3ช่องทางนะครับท่านผู้ชมก็มาดูกันว่ารอบนี้มันจะเกลือหรือไม่นะครับเพราะรอบที่แล้วแม่งโคตรจะเกลือนะ รอบที่แล้วเท่าไหร่นะ500นะท่านผู้ชมรอบนี้นะครับเกทับนะครับกับไอ้ต้นไม้แห่งเกลืออันมั่นคงนี้นะครับผม เฮ้ยกูจะเพลียพกมา50คือลดเลขศูนย์ไปตัวหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> เอาดิเอาให้มันได้รอบนี้มา รอบที่แล้ว500รอบนี้50พอหมั่นไส้นะผมเอาดิมา1,000ก็หรูแล้วเนี่ย1,000 2,000ก็หรูแล้วมาครับผม หวังว่า ผ่านมา30นาทีแล้วมันคงจะแบบไหลปูดไหลปาดได้บ้างแล้วนะผมเพราะว่ารอบที่แล้วนี่คือโคตรจะเกลือ พูดคำว่าเกลือกี่รอบแล้วกู <coughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นอับมงคลนะผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ดี เฮ้ย เฮ้ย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 เพื่อนใจเย็นๆเพื่อนเลย35อะไรน้องรัก ปาบเข้าไปโอเคโถขี้มังกรนะต่อด้วยเลข10แล้วก็ยังไงไอ้เพื่อนเลิฟโอ้โหถุงเงินถุงทองถุงถังกระมังตั้งเดบวกเลข99999ตอง9ที่ชอบเหลือเกิน ไปเพื่อน เฮ้ย โอเค10คิวสวยอยู่โอ้ยไหลลงมาแบบนี้เรียบร้อย มา30แหมเบ็ดห้าทุยเบ็ดว่ะพกมา50แล้วมึงแตกดีซะเหลือเกินนะครับผม แต่พูดถึงมันก็รอบที่แล้วมันก็ไม่ค่อยจะเกลือหรอกแต่กูโลภไปหน่อยไงเพราะเล่นเบ็ดสูงเกินหยอดไม่ติดเลยนี่ก็เอาอยู่นั่นแหละสรุปเม็ดนะครับผมสปอยซะงั้นกู <laughs> รอบนี้นะครับผมให้ผมเถอะปาบเข้าไปล้างความจังไรไปติดน้องเงินน้องทอง เกมนี้เกมดีเลยนะเกมดีเลยดีเหลือเกิน วันนี้กำหมัดแน่นเลยนะเป็น5ใบยอดน้ำข้าวต้มปาบเข้าไป1ที เฮ้ย scatter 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 สวยครับผมว่าแล้วมันต้องมา สาธุ99999นะครับ ขอเหอะรอบนี้นะ ขอแบบ50แบบจะได้เอาไปขิงนะครับเอาขิงคนในกลุ่ม <laughs> 50นะครับผมแต่1,000 2,000นะขอร้องเลยรอบนี้อุ้ยทองมาเฮ้ยมีโอกาสลุ้นนะผมดอกนี้ ปับ สาดกระสุนไม่ยั้ง come on baby ready go กันเฮ้ย ดอกสุดท้ายนี่กูโคตรจะลุ้นเลยกูบอกตรง โอเครู้เรื่องเลย หมดจากเกลือก็เกลือโอเคอุ้ยแต่ว่าได้อยู่นะ165โอเคว่าจะแบบน้อยน้อยกว่านี้ โอเค ยอด bet 5ติดนะครับขึ้นฟรีได้มา100กว่าบาทโอเคขึ้น100ลักทีหนึ่งนะครับผมทรมานซะเหลือเกิน ชอกช้ำละกำใจยิ่งนักอุ้ยแล้ว scatter มาโอ้โหหมุนขึ้นฟรีเด็ดลงฟรีขึ้นฟรีอีกทีหนึ่ง อะไรมันจะเบอร์นั้นนะครับผมเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงจริงอะท่านผู้ชมบางช่วงนี่คือมันมาจริงนะบางช่วงบางเล่นยังไงก็ไม่มาเอาจริงๆเกี่ยวผมว่าเกี่ยวมากเลยแหละกับช่วงเวลาของมันเนี่ย ป๊าบ ท้ายดีเช็คลายเช็คหน้ากระดาษให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนที่เราจะแบบจัดลงจัดหนักนะฮะ ก็ไปดูคลิปเฮียนะครับผม ดูเป็นอุทาหรณ์สอนใจ โคตรจะเค็ม เม็ดว่าเม็ดดอกนี้ อุ้ยมาอยู่ฟื้นคืนชีพนะครับผมนกฟีนิกซ์ ปาบเข้าไปอ๋ออุ้ยอังเปามาอีกหนึ่งนะครับเหลือ2นะจะได้ทอง รอบนี้จะมีทองไหมหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันหูเหลือเกินกู เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยลูกสวยงามทองมานะครับผมโอ้โหพารอดพาล่วงสีทองเลยอารามงามแท้เลยตะลึงไปสิครับสาดกระสุนกันรัวๆปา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  ได้แรงเหลือเกินเสียงมันครับเวลามันสาดกระสุน แจกโคนกันแบบระนงระนัวระนาดเนือดเลยทีเดียวเชียว ลุ้นจริงอะเกมฟรีเกมนี้นะครับก็หมดไปเรียบร้อยได้อยู่65อุ้ยคูณ3 bet 3ได้เยอะไหมวะ เกียร์ bet 5นะจำผิดอูเนี่ย <laughs> ได้เท่า bet 5คูณ40เลยนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเรื่อยๆขอคูณ100ได้ไหมสักรอบหนึ่งเนี่ยจะได้แบบพอมีกำลังนะครับผมเพิ่ม bet หยอดสูงๆสักนิดนึง จะได้จบไวๆ ตอนนี้ขึ้นมา300นะผู้ชมมามันกำลังไหลอ่ะกำลังไหลว่ะเพื่อน ปาบเข้าไปปาบเข้าไป bet 5อีกแล้วนะครับเราขึ้นฟรีรอบที่3โอ้โหอะไรมันจะฟรีเบอร์นั้นวะนั่นน่ะรอบที่แล้วนี่คือโคตรละเลยนะ แข่งโป๊กอะรอบนี้คือฟรีกันละดัวแต่ว่าไม่ค่อยจะคูณเยอะนะครับผม เก็บเล็กผสมน้อยไม่เป็นไรขอให้มีคูณเอาหมดนะจังหวะนี้ รอบนี้ขอ100ได้ไหม100ขึ้นไปอะคูณ100ได้ไหม เพียงเลยอุ้ยอ่างเปาแดงมา2นะถ้ามาอีก1นี่คือกลายเป็นทอง และเป็นทองแล้วก็คือมันสุดยอดนะผมจะใส่กระสุนไม่ยั้งอุ้ยวูตึงก็มาเลยไอ้เพื่อนสาดกระสุนต่อเลยละกัน ขอ 1K เหรอรอบนี้ขอหนักๆเลยอย่างต่ำ300อ่ะ มาเถอะ ไว้นะครับผมกราบท้าเบญจคบัณฑิตสวยๆงามๆโชะเข้าไปโอ้ยมา2ช่องเลยเว้ยเฮ้ย เอาหน่อยลูกพ่อรอเพื่อน สาดกระสุนไปเรื่อย ปวดหลังเหลือเกินนะช่วงนี้หน่อยต้องหาหมอนวดแล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้เลยนะเฮ้ย ดอกสุดท้ายขอมาสักช่องหนึ่งขอมาสักช่องหนึ่งกลับมาหมุนเหลือ3หมุนนะท่านผู้ชม เอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะเฮ้ยดูเรื่องเลยอักเบาแดงมานะ ตัดเขาเรียกว่าตัดกันเลย ขอตัดอีกสักทีได้ไหมสีแดงอ่ะสีแดงทั้ง2อันกลายเป็นสีทอง2นี่คือสายกระสุนไม่ยั้งจริงนะท่านผู้ชม เอาให้มันแบบมีเหลือง สุดยอดก็เดี๋ยวทงก็เดี๋ยวทอดไปเลย โชว์ไปมาไอแดงลูกพ่อมารัวๆรัวๆจังหวะนี้คือสัตว์กระสุนกันละนงละนาวละนวดเลย แหมผู้เล่น50นี่มึงมาดีจังนะครับผม เอาหน่อยเราจะไม่โลภครับตอนนี้ เอาแบบพอประมาณพอนะครับจะไม่หยอดสูงจนเกินไปฮะ จะได้แบบเป็นแนวทางสำหรับคนที่ เล่นน้อยๆนะครับผม น้อยๆนานๆน้อยๆนานๆน้อยๆนานๆ187สวยนะครับดอกนี้คือน่าจะขึ้นอุ้ยเกือบพันสวยครับพันกว่าเลยครับ50นะครับผมปั่น50บนจะไหลก็ไหลว่ะเอายังไงดีต่อสักนิดไหมขอสัก 2K ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเบ็ด10เลยละกัน กำลังสวย ทำไมรอบนี้ไม่ค่อย <coughs> โหเสียงแหบเลยกูรอบนี้ไม่ค่อยแบบติดคำนวณด้านนอกเลยนะอยากได้คูณ5แบบหนักๆสักดอก เรื่อยๆต่อ เอาหน่อย อย่างนั้นแหละครับผม มันคืออะไรเมื่อกี้ต้มโฮหรืออะไร อ้าวทองคำแท่งมาแล้วยังไงไปเลยไปรัก โจชาโจชาไปลูก โบพระบุรบระ ลูกเอมาสวยงามอย่างนั้นแหละแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยติดทีละคอมโบไม่เอานะแบบนี้ลายกากเหลือเกิน ชมได้ไม่นานมันออกอาการอีกแล้วท่านผู้ชมครับ เฮ้ย สวยกี่รอบแล้วว่า5หรือ4แล้วก็ไม่รู้โอ้โหคือฟรีละโนละนัววะละนาวฟรีละนาว มะนาวสิ ฟรีรัวๆครับรอบนี้สวยจัดเลยนะ มาดูคูณกันได้เท่าไหร่ ใจเย็นลูกพ่อ กูว่าอุ้ยโอ้ยคิวไม่มา ขนลุกสู้ชูชัน เปิ้ลไอเปิ้ลไอเปิ้ลไอเปิ้ลยาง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 โอเคเกือบขีดแล้วกูโอเคสาดกระสุนกัน คืออยากได้แบบสีทองสัก3อันไม่ก็4อันนะไม่เคยได้4นะมากสุด3หรือว่ามันแม่แค่3ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครเคยได้4ก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะใครดวงดีเบอร์นั้น โอ้ยคนที่8น้อยจังวะ โอ้โหอ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกนะเพราะมันได้ฟรีบ่อยมากไงจะได้น้อยก็คงไม่แปลกอะไร ถ้าได้นานๆทีนะมันต้องแตกหนักๆนะครับผม เอาหน่อย สมชื่อแหละฟรีเกลือเกมนี้ โอ้โหแล้วมันแข่งอย่างวันเนี้ย ขอ 2K พอไม่โลภจริงๆนะขอคืนหน่อย โคตรเสียดายรอบที่แล้วนะครับท่านผู้ชมคือมันเวนรกจริงๆ เอาเข้าไปเลข10สวยสวยลูกสวยรัวๆขอ3 combo ขอ3 combo 3 combo 5 combo เลยละกันจังหวะนี้ป๊าบเข้าไปโอ้โหถุงต่างกระบังตั้งเล700ต่อด้วยลูกเคมาเรียงรายและลายล้อมนะครับผม 1,500 นะ 2,000 กว่ายังวะเนี่ยอุ้ยยะ สวยแปลบแปลบกันเลยนะครับผมได้ไปทั้งหมด 2,000 เท่าไหร่ 2,600 ขอยอดสักเป็ด30สักนิดแล้วกันนะขอ 3K ขอ2ปุ๊บพอจะ3ปุ๊บขอ3อีกแล้วพอคอยดูนะแต่พอจะ3กว่าก็ขอ4ทีนี้ยาวหัวยาวในจังหวะนี้ขึ้นฟรีรอบที่5ครับผม อุ้ยแล้วไป30นี่คือมีลุ้นนะจริงๆถ้าแบบมันมาดีนะครับคูณ200 100กว่าก็ถือว่าแบบโคตรโหดกระโดดถีบกันเลย เอาหน่อยลูกพ่อ ปาบเข้าไป คุ้มเลยนะเบ็ด30คูณสัก20 30นี้ก็โอนะถึงนะ 3K คือไม่หวังแบบคูณ100แล้วตอนนี้แม่งรัวเหลือเกินขึ้นฟรีรัวแบบนี้มันค่อนข้างจะไม่น่าจะแตกหนักอะไรขนาดนั้น ใครที่แตกหนักก็คงจะดวงดีสุดเกินเบอร์ โอเคว่าเห็นไหม ได้บ่อยก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมโอเคครับผมจบไปที่อุ้ยพอดีเป๊ะ 3K ของ3ไม่3จริงสรุปโอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปทั้งหมด 3,100 นะครับทุน50นะ โอ้ยเสียวแป๊บเสียวแป๊บเลยทีเดียวเชียวก่อนว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดซับกดไลค์นะครับผมกดทั้ง3ช่องทางเลยนะบอกว่าลงคลิปกันทุกวันนะครับผมเมามันแน่นอน อยากรู้เทคนิคอะไรต่างๆนะครับผมก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะผมเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มหนุกๆนานๆ ก็คลิปนี้ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกๆคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับจุ๊บๆ